มา สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะสวัสดีพี่น้องคนไทย
เป็นนุ่ยนาตอนนี้
โนบิดได้ให้บัตร แกดแกดหน้าบัตร สวัสดีครับอยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เดี๋ยวเรามาดูพระเอกเมืองช้างนะครับ รถน้องนนท์ครับเอา หล่อเหมือนกันแต่ไม่หล่อเท่าผมไอ้ยะ ไปไหมเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปนั่งกับ กับน้องนนท์หน่อย มีแขกไหมครับ ไม่มีครับเดี๋ยวขึ้นไปด้วยนะ ครับผม เอาเดี๋ยวจะพาขึ้นรถหล่อหน่อยสิ โอ้ฝุ่นเยอะแท้จัดรถ เดี๋ยวจะพาขึ้นรถน้องนนท์หน่อยครับ รถหล่อแห่งทีมงานโทรหนึ่งเลยนะเนี่ย จัดหนักจัดเต็มครับ โอ้ย ลือยากฉันเล็กพรมจ้องแต่เบิก ลืมมาแป๊ด เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยสิ เดี๋ยวไปนั่งรถรอหน่อย อะไรป๋า <laughs> ว้ายมาซุ่มอะไรอยู่นี่ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกับ เดี๋ยวขึ้นขึ้นไปกับรถรอก่อน ไปแล้ว เดี๋ยวจานเอาตักเต็มก่อน ฮะ อ๋อครับผม เฮ้ยคือเปิดไม่ออกวะ ฮะนอนทำไมเปิดไม่ออก โอ้ เบาะซ้ายที่นั่งเมียพะนะ วาซาน อึ๊บ โอ้ เฮ้ยทำไมมันแข็งเนี่ย โอ้เขาทำเครื่องเสียง พี่นนท์ดัมซิ่ง
ครับ
แม่งจัดหนักเลยทำหมดเท่าไหร่เครื่องเสียงนี่
หมื่นสี่ครับ
ทำหมดหมื่นสี่ทำไมทำหมดน้อยเด็
ทำแต่ตู้
ทำในตู้เอาแล้วของอ่ะ
ของฟรี
ของฟรี เอฟ ซี ส่งมาให้ โอ้ดีไหมนี่นอนนี่บ่
ครับ
เอาแล้วเมื่อกี้พี่เห็นขับออกไปทำไม
ไปซื้อของ
อ๋อไปร้านค้า
ครับ
แล้วนอนไงนอนข้างบนนี่นอนข้างล่าง
สบายข้างล่างสบายกว่า
นอนข้างบน
มันโล่ง
นอนข้างบนมันเล็กเลยเนาะ โอ้ข้างล่างโอ้ เขาตีอันนี้เป็นเครื่องเสียงหรือบอกข้างล่างนี่
ครับ power
นอนข้างล่างเลย
ครับ
ได้กี่เที่ยวแล้วนี่
สามสิบสองนี่ครับ
วันนี้นะ
ครับ
โอ้สามสิบสองเที่ยว
ได้นิดเดียว
อืมได้นิดเดียวแล้วเมื่อวานได้กี่เที่ยว
น้อยกว่าเขา
ฮะ
น้อยกว่าเขา
อ๋อพวกนี้เขาได้เยอะกว่าบ่
ครับน่าจะสี่สิบหรือว่า มันจะจอดถ่ายคลิป
อ๋อมาจอดทำคลิปครับ รถไถได้ดันไหมนี่
ดันครับ
หมอตาลบ่
ครับไปดันดันง่ายแล้วมันดันเต็มปลายโก
โอ้เขาสโลปได้สวยแล้วนี่ เมื่อวานช่างเอี่ยวมาทำอะไรอยู่ในนี่
จัดดีเจครับ
ฮะ พี่แย่พี่บ้าพี่บออะไรช่างเอี่ยว
ให้แกอันนี้จูนให้
หืม อ๋อรถไถจอดสบายเลยว่ะ โอ้แล้วดินนั้นมันเอาไปกองอะไรเยอะแยะ เขาเททางไหนทางนี้เทด้วยไหม
ไม่ครับนี่น่าจะที่ส่วนบุคคลนี่น่าจะสาธารณะ
อ๋อ อ๋อเทแต่ฝั่งนี้
ครับ
ขึ้นเทชั้นบนบ่
ครับ
อันนี้เขาไม่ให้ดินออกเลยเนี่ย
ชั้นล่าง ที่ชั้นล่างไม่ให้เอาออก
ไม่ให้ดินออก แล้วแบบนี้ขึ้นได้ไหมนี่
ไม่รู้ครับของทีมงานอื่นนะเขาแบ่งแบ่ง
ของสิบล้อป่ะนี่
ครับ
โอ้ขับรถหล่อต้องทำใจครับมองยากหน่อยนิดนึง
ไม่อยากนะ ปกติ
โอ้ตัดยอดเฉยๆหมอตาลสบายเลยตัวนี้ เอฟ ซี เยอะครับเจ้านี้ มีเครื่องเสียงเครื่องเสียงนี่ มีคน ส่งของมาให้ทำอีกโอ้เจ๋วเลย
ถ้ารวมก็ไม่น่าจะอยู่สี่หมื่นแล้วอยู่ไหม
ถ้าทั้งหมดอะทั้ง power ทั้งดอกทั้งอะไรนะประมาณสี่หมื่นเลย โอ้ มี เอฟ ซี ส่งของมาให้ครับแจ่มเลยแบบนี้ นอนนี่ทุกวันบ่
ครับ
ไม่เปิดนี่อีกว่ะ เปิดเพลงไว้นี่
หรือก็แล้วแต่พี่
ไม่ต้องเปิด
เป็นเหมือนโทรศัพท์อะ
เป็นหน้าจอโทรศัพท์เลยบ่ อุ้ยกระจกไปโดนอะไรแตกวะเนี่ย
แต่ตั้งแต่เอามาแล้วครับ
อ๋อเป็นงี้เอง น่าจะโดนก้อนหินกระเด็นใส่มั้ง โอ้ภายในยังอยู่สวยเลยครับ แจ่มเลยอ่ะ ผมไม่เคยขึ้นมานั่งสักทีนะรถน้องนนท์
จะทำ วี ไอ พี ไม่มีเวลาเลย
แต่ทำข้างใน วี ไอ พี นะ โอ้
ไม่มีเวลาช่างแกก็ไม่ว่าง
โอ้โครงโครงการหน้าจะทำเป็น วี ไอ พี ครับ
น่าจะอีกนาน ช่างไม่ว่าง
วันนี้พ่อมาอย่าง
มาแล้วครับวันนี้
วันนี้มาอย่าง
ขับแมคโครมาแล้ว
ขับไมคโครเออ เมื่อวานหรือเมื่อเช้าที่แกไลฟ์สดอ่ะ
เมื่อเช้า
เออเมื่อเช้าเลยเนาะ แกขับไมคโครหรือขับหกล้อเมื่อเช้าน่ะ
ขับทั้งแมคโครและหกล้อแมคโครก็ถ่ายคลิปเฉยๆครับ
เห็นไลฟ์สดอยู่เมื่อเช้า
ขับหกล้อด้วย
เห็นแกขับหกล้อเมื่อเช้า ขอทงครับ โอ้ใส่ดินเยอะเนาะ อันนี้เขาเท่าแก่ให้เหลือเที่ยวกี่บาทเนี่ย
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลย น่าจะต่ำๆก็สี่สิบห้าสิบบาทอยู่ละมั้ง
สี่สิบ น่าจะเกิน
ได้คิวดีอยู่ด้วยล่ะยี่สิบสี่บาทก็ถือว่า ได้ราคาดีอยู่ครับ แต่ก่อนทำคิวละยี่สิบบาทโอ้วิ่งกันจน กระจาย นอนนี่ทุกวันเลยบ่
ครับ ทุกวัน
นอนบ่ทุกวันครับ
ไม่มีบ้านให้กลับแต่บ้านไกล
<laughs> ถ้ากลับบ้านก็สุรินทร์พุ่นแล้ว นี่เท่าแกให้หยุดวันไหนนี่
เสร็จงาน
เฮ้ยปีใหม่แล้วเนี่ย
ต้องเสร็จงานนี้ก่อนครับถึงจะได้ เนี่ยต้องเอาให้หมดภายในห้าวัน
ไหนล็อกเราถึงไหนนี่
เนี่ยเขตนี่มาเลยครับ ยาว
เนี่ยเหรอแค่ตรงตรงเขตที่ตัดมานู่นบ่
ครับนั่นแหละ
ตรงมาหมดเนี่ย โอ้หมด หมดนี่
เฉียดชิวอะพี่
เกือบจะไม่ได้หยุดปีใหม่คนนี้นี่ใช่ไหม
ครับ ถ้ามันคือก็เอาอีกรอบเลย รอดูเบิกเงินครับ แต่นี่มันจะยากมันไม่มีทางนะพี่
ถ้าตัดนี่ออกหมดก็ไม่มีทางแล้ว ถ้าตัดเพราะว่าล็อกนี้มันตัดหมดนี่ ที่เหลือถ้าขึ้นทางนู้นจะขึ้นได้บ่ อู้จะเอาให้เสร็จก่อนปีใหม่ พรุ่งนี้จานออดก็ตักมาถึงนี่
มาแต่ถึงนี่แหละ
อีกน่าจะอีกสองสามวัน วันนี้ที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
ห้ายี่สิบหก เจ็ด
ว้าเฉียดฉิวเกือบไม่ได้หยุดปีใหม่นะเนี่ย ดูรถเขาขัดซะเงาเลยครับ
เพิ่งแซะเอง
ฮะ
เพิ่งแต่แซะเองเล็ก
ติดกระบะดียังเลยอ่ะ จันเอาดินแห้งนั้นใส่ให้อยู่นิดหนึ่ง มาวิ่งนี่กี่วันแล้วเนี่ย
วันละหนึ่งสองสามสี่ แปดวันแล้วอะครับ
แปดวันแล้ว น้ำมันวันละถังพอไหม
วันละถังพอถังละห้าร้อย ไม่หมดอะถังหนึ่งไม่หมด
น้ำมันวัน แจ่มเลยครับน้ำมันวันละแกลลอน น้ำมันวันละห้าร้อยไม่หมดวันละ ห้าหกสิบเที่ยวอยู่มั้ง
ครับ
โอ้ ถือว่าได้กินหมูหมูเลยครับเทใกล้ครับงานนี้ง่ายๆ วิ่งง่ายด้วย
ขอท้ายไม่งับอีกแล้ว
ใส่ดินมาก็ท้ายระเบิด ปากนกแก้วมันไม่ค่อยดีเลยปากมันสั้นพดมั้ง แล้วนี่ไหนที่พักอยู่ตรงไหน
ตรงนั้นครับเข้าไป
ต้องเลี้ยวเข้าไปนู่นเหรอ
ข้างสระน้ำพอดีเลย
อ๋อมีน้ำใช้น้ำอาบพอดีเลย
ครับ สระน้ำจุดอาบตรงนั้น
ดับตุงก็ยังวนๆเวียนๆครับยังไม่ไป ไปแล้วครับเล็กจวด มาขับได้กี่วันแล้วเนี่ยเล็กจวดเนี่ย
ห้าหกวันแล้วครับ เดี๋ยวก็ไปขับรถให้พี่ตีแล้วไม่รู้ว่าจะได้ขับหรือเปล่า
อ๋อ มาวุ่นวายอะไรกับเขานี่ เอ้ยมาสั่งให้เบิ้ลอีก <laughs> เออ
เจอเสียท็อปไหมพี่
ไปซ่อมไหน
พี่ไปชายาไม่ใช่
อืมเมื่อวานน่ะ
อ๋อพี่พี่ไปอ๋อ
ไม่ไปเมื่อวานไปกับพ่อนั่นแหละ
พี่มาไปวันนี้ เสียท็อปดีพี่
เดี๋ยวก็เข้ามานี่แหละมั้ง
น่าจะยังไม่เข้า ไลฟ์สดเดี๋ยวผมเปิดดู นั่งดูทั้งวันเลยก็ไลฟ์ทั้งวันเลย
ไปพี่ไปกับพ่อตั้งแต่เมื่อวานมาจากโน่นน่ะมาจาก
ชายใหญ่
ยังอยู่อู่บ่
ครับ มาจาก ไหน
มาจากอู่สงวนศักดิ์บ่
ไปดูรถให้ลูกค้า เดินขายรถเลยเดี๋ยวต้องก็
เสียท็อปแกขายรถแกก็รวยแล้ว อ๋อจานออดลงมาทำไมมันน่ะ เอาปาตุงไปแล้ว เอาเดี๋ยวเราผมจะลงแล้ว ต้องขอบคุณน้องนนท์ครับ ฝากติดตามผลงานน้องนนท์ด้วยครับไปเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างครับ โอ้แอร์เย็นครับคันนี้ รถหล่อ ของลูกชายดัมซิ่งดินด่วนครับ แต่งสวยครับวันนี้รถหล่อแห่งทีมงานโทนหนึ่งเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นทอทงครับทอทง เหมือนฝนจะมาเลยพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวรอติดตามมันคลิปหน้าครับเพราะว่าดูเหมือนฝนฟ้าจะมาแล้ว กลัวฝนจะตกด้วยนี่ตกไหมเนาะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ บายบายครับสวัสดีครับ